อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน ไม่ต้องปรับนะผมว่าน่า
ฮะ
อืมไม่ใช่
รักดีนะครับ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
หมายถึงการทำงานครับการทำงานใช่อยากให้แบบว่ามีการติดต่อมากกว่านี้หรือเข้าหามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงปรับอะไร อ๋อ โอเค อืม ครับผม
เข้ามาเยี่ยมตามปกติ
เอ่อ normal ได้ไหมจ๊ะตาหนู
เอาผมว่าพี่เบิร์ดอะโอเคโอเคขอโทษอ่ะ
แมนแล้ว
อ่ะอันนี้แก๊งพี่เอด้าพี่เอด้านำเลยเดี๋ยวรอฟังข้าง
โอเคก็พอดีได้รับ feedback มาจากตอนประชุมเมืองเนาะที่เขาบอกว่าอยากให้สภามีการ พูดคุยกับแก๊งแต่ละแก๊งมากขึ้นก็เลยจะมาถามตี๋หิ้วครับว่า เอ่ออยากให้สภาประจำแก๊งหรือว่าสภาคนอื่นๆนะคะมาคลุกคลีหรือว่ามาพูดคุยด้วยได้ระดับมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นแบบต่ออาทิตย์ต่อวันต่อเดือนอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
จริงๆผมได้ทุกวันเลยนะ
ๆพี่ไรฟอร์ดอ่าตอนที่ผมดูอยู่อะตอนนั้นอ่ะถือว่าใกล้ชิดเกินไปไหมหรือว่า อึดอัดไหม
ไม่นะผมผมรู้สึกจริงๆมันมันมันไม่ได้อึดอัดหรอกครับมันมันมันก็เข้ามาหากันได้ตลอดอะเวลามีเรื่องอะไรอัปเดตคือแค่สภาแบบโทรหาพวกผมเงี้ยพวกผมก็มาพร้อมมารวมแลน รับฟังแล้วครับ
คือ
ใช่
อืม
คือมันอย่างนี้ครับพอช่วงนั้นช่วงนั้นอ่ะพอตี๋หิ้วมันใหญ่ขึ้นอ่ะพอใหญ่ขึ้นเนี่ยแบบแบบคนมันเยอะขึ้นหรืออะไรแบบธุรธุรการมันเยอะขึ้นหลายๆอย่างเนี้ยบางอย่างผม ผมเห็นอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ผมกลัวว่าเข้ามาบางอย่างมันไม่ควรได้ยินไง ผมเลยแบบบางทีพอมันใหญ่เสร็จปั๊บผมก็เลยไม่กล้าเข้ามา อันนี้เหตุผลของผมนะที่ไม่ตอนนั้นไม่ได้ตามแต่ก็ยังเข้ามาเป็นประจำแหละ แต่แค่ว่าอยากรู้ว่าถ้าเป็นแบบแนวนั้นอ่ะเอ่อตี๋หิ้วจะลำบากใจไหม
ไม่ครับไม่ไม่ คือจริงๆถ้ามีเรื่องอะไรอัปเดตหรือสภาอยากคุยอะไรอย่างเงี้ยครับโทรได้เลยครับหรือจะเข้ามาหาพวกผมที่แลนด์คือเข้ามาเล่นกันเลยก็ได้ครับมาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้บางที เจอ
เรียกว่าเป็นเป็นตอนที่ทางทางนู้นสะดวกมากกว่าใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
อืม
เออแล้วในเรื่องของบทสนทนาของแก๊งอะครับบางทีแก๊งแบบอ่ามีเรื่องแบบแนวทางแก๊งที่อยากคุยอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามีสภายืนอยู่ด้วยอันนี้ติดไหมครับ
อืม
หรือว่าเป็นเรื่องๆไป
ถ้ามันเป็นเรื่องถ้ามัน ถ้ามันเป็นเรื่องของแนวทางแก๊งเนี่ยบางทีมันมันก็ฟังแล้วมันมันแล้วแต่หัวข้อครับว่าจะคุยเรื่องอะไรกัน
อืม อืม
แบบแบบว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบต้องเฉพาะคนในแก๊งรู้อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่สามารถที่แบบจะบอกข้างนอกได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
ใช่แต่ส่วนใหญ่พวกผมถ้าพวกผม มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าจะคุยอะผมผมก็จะบอกก่อนว่าเฮ้ยผมขอคุยแป๊บนึงนะครับอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าพวกผมไม่ได้บอกอะไรก็คือคุยได้ปกติเลย
โอเคก็คือสภาสามารถเข้าหาได้
ได้ครับได้ครับสบายมาก
โอเคทุกวันก็ได้มาเล่นด้วยกันก็ได้
ได้ครับผม
แล้ว เออ มีสิ่ง
ถ้าอยากมาเจอถ้าอยากมาเจอผมที่แลนด์จริงพบทุกคนผมแนะนำวันอังคารครับ
วันอังคารกี่โมงครับ
ตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงคืนผมอยู่แลนด์แน่นอน
อืม
แต่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ที่จะอยู่ครับ แต่ทุกอาทิตย์อยู่วันอังคารคือวันอังคารที่จะอยู่แลนด์ครบแน่นอนครับ
วันอื่นๆนี่มีไปซ้อมสามทุ่มใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับมันจะมีวันไปซ้อมด้วยแต่วันอังคารพวกผมจะทำงานที่แลนด์กันไง
อืม อ๋อ
ใช่จะทำงานที่แลนด์กันก็คือจะอยู่ที่แลนด์เลยสามารถมาคุยได้เลยครับวันอังคารหกชั่วโมง
เออ โอเคแล้วมีอะไรที่อยากจะเสนอสภาไหมครับ
เสนอสภาเหรอครับ
อือหืออย่างเช่นอ่าเรื่องสีสูทเรื่องกฎของสีสูทหรือกฎต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อืม ถ้าเรื่องสีสูทอะอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเลย
อ่าเดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงครับ อ่าเรื่องสีสูทต่อไปจะเป็นการโหวตแก๊งมามาโหวตกันนะครับอันนี้พี่ตือฟมฟันมาละ
ผมผม ผมไม่อยากให้แก๊งโหวตอะครับเช่นอ่ะโอเคในบรรดาแก๊งโหวตอะดีครับแต่ถ้าแก๊งที่มันไม่ชอบกันแล้วมันมาโหวตอย่างเงี้ยโอกาสตีกันค่อนข้างสูงครับ
แต่มันก็ใช้เสียงส่วนมากไง
ก็ถ้าในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าถ้าผมเห็นอีกสีหนึ่งคล้ายอ่ะ ผมจะไปตี แต่ถ้าสมมติว่าแก๊งสองแก๊งนั้นเขายังไม่พร้อมอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าแก๊งสองแก๊งนั้นอยู่กันได้อะไรเงี้ย เลยให้แก๊งอื่นมาโหวตอ่ะผมเชื่อเลยครับส่วนใหญ่แก๊งจะโหวตให้ตีกัน
อันนี้คืออันนี้เนี่ยถ้ามองในมุมผมนะครับอันนี้ถ้ามองในมุมสภาคือ ที่มันกลัวคือกลัวว่าหนึ่งถ้ามันเป็นมี story อย่างเงี้ยครับแล้วคนมีเกิดมีคนมองพลาดอ่ะถ้าสีมันคล้ายกันแล้วมันมองพลาดอ่ะ ถ้ามันผิดตัวเงี้ยผิดตัวผิดฝาอันนี้คือรับได้กันใช่ไหม
คือคือตอนมี story สามารถใส่เกราะได้ไหมผมถามก่อน เกราะที่เป็นสีอ่ะ
อ่าเคยมีกรณีเคยมีครับแต่ว่าต้องขออนุญาตก่อนนะ
อ่าถ้าผมว่าถ้าถ้าใส่เกราะแล้วเป็นสีได้มันก็ไม่น่าจะติดเรื่องการมี story เรื่องสีนะผมคิดว่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าเอ่อสมมติว่าพี่ไปจกปูนเนี้ยแต่ว่าสีพี่กับสีผมเหมือนกันเงี้ย พี่ไปจกปูนเงี้ยแต่ เขามาเอาเรื่องที่ผมเงี้ย เข้าใจความหมายผมปะ
อืมแต่อย่างนั้นก็คือต้องต้องคล้ายกันพอสมควรเลยนะ
อืม อ่าถ้าเข้ามองไกลๆอะครับ ใส่พี่อย่าลืมว่าสายตาของคนบางทีเขาใส่แว่นรีชงรีเชด มันก็เคยมีปัญหาอยู่มีตัวอย่างอยู่ที่
อ๋อได้เข้าใจแล้วที่คุณไลฟอร์ดหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ากรณีที่ให้แก๊งมาโหวตเนี้ยมันบางทีมันอาจจะมี
ใช่
ใช่ครับ
การหัวกันว่าแบบเออกูอยากให้มึงตีกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่
อ่าแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นระบบแบบที่เคยคุยกันก็คือถ้าสมมติว่าอ่ะอย่างของคุณไลฟอร์ดอะสีชุดมันไปคล้าย โอ พี แล้วทีนี้สภาเนี่ยมาตัดสินถ้าทาง โอ พี ไม่ติดอะไรอย่างนั้นก็ก็น่าจะดีกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นการพูดคุยกันระหว่างสองแก๊งเองดีกว่าถูกไหม
คืออย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้ครับแต่แต่ให้เป็นเรื่องของแก๊งเลยก็ได้ครับเช่นแบบ
อ่า
ถ้าสมมุติว่า โอ พี บอกว่าเอ้ยสีคุณเหมือนผมนะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนผมตีอ่ะเงี้ยคือให้แก๊งตัดสินใจเองเลยครับแก๊งที่เขารู้สึกว่าสีเหมือนแต่ผมรู้เชื่อว่าถ้าแก๊งจะขึ้นไปเป็นแก๊งที่ใหญ่แล้วครับไม่มีใครปล่อยให้แก๊งตัวเองสีเหมือนกับแก๊งอื่นหรอกครับ
อ่า อืม
อนาคตก็ต้องตีกันหมดครับแต่อยู่ที่ว่าจะหนักเบาแค่นั้นเองเพราะอาจจะมีการแบบตีแล้วชนะอาจจะให้ใช้ต่อแต่ปรับเฉดลงให้มันไม่เหมือนหรือใส่ลายเพิ่มอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องข้อตกลงของแก๊งที่คุยกันครับผมคิดว่านะ
ก็คืออยากให้เป็นสีสีไอสีสูตรก็คือเป็นเรื่องระหว่างแก๊งไปเลยดีกว่า
ใช่ครับเรื่องระหว่างแก๊งต่อแก๊งไปเลยครับ ใช่ที่ผมคิดนะคุณเอด้า
อ่าก็คืออ่าอารมณ์ประมาณว่าเอาจริงๆก็ไม่อยากให้สภาเรียกมาตัดสินว่าเอ้ยสีคุณมันคล้ายกันนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นแก๊งระหว่างแก๊งมองกันเองว่าเฮ้ยมันคล้ายแล้วเขาจะตีกันหรือจะอะไรกันก็ให้เป็นเรื่องของแก๊งไปเลย
ใช่ครับ
สภาก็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 แค่ดูเฉยๆอ๋อ
ใช่ครับเออเอาจริงๆผมผมอ่ะเคารพการตัดสินใจของสภานะผมจริงๆผมก็ชอบเล่นในระบบสภาผมรู้สึกว่ามันเป็นกลางมันยุติธรรมดีแต่บางเรื่องเช่นอย่างเรื่องสีผมรู้สึกว่าไหนๆมันมามันมาทางแก๊งแล้วอ่ะก็เรื่องแบบนี้ก็ให้แก๊งตัดสินใจเองเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมได้ค่ะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
นะ
อันนี้พูดถึงในมุมมองคนที่โดนเรื่องสีมาเยอะนะ
อ่าเข้าใจได้ก็เลยยกตัวอย่างข้อนี้ขึ้นมาแหละเผื่ออยากมีอะไรเสนอสภา
อืม แต่ถ้าเรื่องอื่นไม่มีครับก็ อยากให้มีกิจกรรมให้มันตีกันมากขึ้นครับ
อืม
กิจกรรมอย่างที่ เคยเสนอไปเลยคือแบบจัด เป็นแบบเก็บคะแนนเลยก็ได้ครับ ตีกันนับเอออะไรเงี้ย fight กันแค่หนึ่งวันอะไรเงี้ยครับวัดระดับ ranking ไปเลยครับแก๊งทุกแก๊งต้องตีกันนะครับ นับจากเอออะไรเงี้ย
อ่าก็เก็บเป็นระบบคะแนน
เพราะรู้สึกว่าถ้าเมืองอัปเดตใช่เก็บระบบคะแนนเอ่อแข่งอันนี้อาจจะแบบยาวไปหนึ่งเดือนเลยก็ได้ครับ
อ่า
เดือนนั้นแบบ ห้ามมี story อะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่เพราะว่ามันต้องตีวนทุกแก๊งใช่ไหมครับอาทิตย์แบบ วันนี้ไม่ต้องซ้ำคู่ครับวันวันละคู่ไปเลย
ก็เหมือนเป็นการจัดแรงกิ้ง
เก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับใช่ครับ แล้วก็ทุกแก๊งก็จะได้กล้าออกมาเล่นครับนับจากเอ๋อก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าแก๊งไหนได้เอ๋อมากกว่าก็ชนะไปได้สามคะแนนถ้าสมมุติว่าเอ๋อเท่ากันหรือไม่มีใครเอ๋อก็หนึ่งคะแนนถ้าแก๊งไหนแพ้ก็ศูนย์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของรางวัลจูงใจหน่อยอ่าแก๊งไหนที่หนึ่งสองสามก็มีรางวัลลดหย่อนกันตามไป
อ่าใช่ครับ ใช่ครับแล้วนี่มันก็จะเหมือนวัดเรื่องระดับ
อาจจะมีอ่า
ranking ของของแก๊งนะครับว่า คือมันบังคับแน่ๆว่าคุณต้องชนกันทุกแก๊งอ่ะมันไม่มีเรื่องว่าแก๊งนี้เล็กแก๊งนี้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะคะมันจะได้แบบว่ากระตุ้นกันทั้งเมืองด้วยไม่งั้นมันก็จะเงียบอยู่อย่างนั้นแหละอืม
ใช่ครับอันนี้ ใช่อันนี้ก็คือแบบสภาจัดมาแบบแก๊งต้องเข้าร่วมอ่ะก็ยืนยันไปเลยครับหนักแน่นไปเลยว่าแก๊งต้องเข้าร่วม อะไรอย่างนี้ถ้าไม่ไหวก็คือแบบแพ้ก็ขอถอนตัวก่อนอะไรเงี้ยก็ไปไม่เป็นไร
อ่า
แก๊งที่อยากเล่นเขาก็สู้ต่อครับผมเชื่อว่าหลายๆแก๊งก็ก็อยากเล่นครับถ้ามันมาอย่างนี้เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้ก็ ก็ไม่มันก็ไม่ค่อยตีกันนะครับอย่างอย่างแก๊งใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้ตีใช่ไหมเพราะแก๊งเล็กไม่กล้าเล่นด้วย
อือหือใช่
แต่ถ้าเป็นระบบอย่างนี้ก็คือตีแน่นอนครับเพราะว่าสภาจับคู่ให้ชนกัน คุณก็จะคุณก็จะได้ตีตีครบทุกแก๊งอะ
อย่าทำกับหนูอย่างนี้ไม่เอาหนูเจ็บ
เล่นเหมือน story ปกตินะครับ buff ได้อุ้มเอ๋ออะไรเงี้ยแล้วนับจากการเอ๋ออย่างเดียวไม่ต้องนับ fight ครับ วันนี้เป็นคู่นี้
อืม
อีกสองวันเป็นอีกคู่นึงอะไรเงี้ยครับเก็บคะแนนไปเรื่อย จนครบทัวร์นาเมนต์แล้วก็จะได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับ โอเคได้เดี๋ยวด้าเอาเรื่องนี้ไปเสนอให้ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็อยากทราบ feedback จากทางคุณไลฟอร์ดครับกับสภาประจำแก๊งที่ดูแลตอนนี้อยู่อยากให้ปรับตรงไหนไหมครับ
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน ไม่ต้องปรับนะผมว่าน่า
ฮะ
อืมไม่ใช่
รักดีนะครับ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
<laughs> หมายถึงการทำงานครับการทำงานใช่อยากให้แบบว่ามีการติดต่อมากกว่านี้หรือเข้าหามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงปรับอะไร อ๋อ โอเค อืมได้นะคุณเอด้าคุณเอด้าแต่มาที่แลนด์บ่อยๆก็ได้ครับจะได้แบบรู้จักคนในแก๊งทุกคน
ได
จะได้สนิทสนิ้ทกันครับ
ได้เลยครับถ้าติด
ผมเน้นวันอังคารนี่คือแบบ
<laughs>
ถ้ามาได้คือมาดีกว่าทุกคนจะอยู่ที่ทุกคนจะอยู่ที่แลนด์นะส่วนใหญ่
โอเคครับ
จะวุ่นวายน่าดูเลยแหละ
<laughs> แต่ทีนี้ว่าด้าต้องบอกอย่างนี้นิดนึงครับอย่างรอบที่แล้วเป็นตาหนูมาดูแลใช่ไหมคะก็จะมีสภาแบบว่าหมุนเปลี่ยนเวียนกันไปทุกๆกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โอเคไหมหรือว่าอยากให้เป็นระบบแบบว่า
ครับ
ยังไงก็แจ้งได้นะครับ
คือคือหมุนหมุนเวียนก็ได้ก็ดีนะครับแบบทุกแก๊งก็จะได้รู้จักสภามากขึ้นด้วยแล้วอีกอย่างถ้ากิจกรรมมันมันดูสนุกแล้วมันแบบมันเดือดขึ้นผมก็คิดว่าแบบแก๊งก็ควรจะรู้จักสภาทุกคนนะครับจะได้ติดต่อง่าย
อืมได้เลยครับ
ใช่อย่างของตาหนูที่ตาหนูเคยดูก็เขาก็มาหาพวกผมตลอดอะจนเนี่ยสนิทกันเลย ก็เหมือนเป็นแบบคนที่แบบถ้าจะอยู่ในแก๊งเดียวกันเลยครับเพราะว่าเข้าออกเข้าออกกันตลอดอะไรอย่างนี้ เวลาเหงาก็ตกปลาก็ไปด้วยตามไปด้วยครับไปทุกที่อะไรอย่างนี้
โอ้ <laughs>
ออกทงออกทริปก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืมดีเลยค่ะ
ได้หมดเลยครับ เปด้ามาได้เลย
ได้เลยก็จะเป็นวันอังคารเนาะที่เฟิร์ม
ใช่ครับ
วันอื่นๆก็โทรหาเอาถ้าสมมติว่าอยากเจอหรือว่ามีเรื่องอะไรก็เน้นโทรดีกว่า
เออว่าแต่ไลฟอร์ดมีเบอร์คุณเอด้าหรือยัง
น่าจะยัง
งั้นขอ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับมันดูแปลกๆนะ
หกศูนย์แปดหกสามค่ะไม่เป็นไรขอได้
อันนี้ผมโทรไปแล้วนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วทีนี้ว่าตอนเนี้ย ตี๋หิ้วเนาะก็มีแบบว่าติด ข้างนอกด้วยเนาะก็จะมีกลับมารวมตัวกันไหมครับอันนี้แอบถามหน่อย ถ้าหลังจากแบบพ้นโทษแล้ว
มีครับ อ่าเหมือนเดิมครับหมายถึงคนที่
เหมือนเดิม
ติดโทษอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็กลับมาก็ มีมีมีถ้าไม่มีอะไรพวกผมก็ พยายามจะหาตอนเล่นเล่นให้ทุกเดือนแล้วกันครับ
อืม
เพราะว่าแบบเมืองก็จะได้ไม่เงียบด้วย พวกผมผมเชื่อว่าพวกผมเป็นแก๊งเล็กที่สุดตอนเนี้ยถ้าพวกผมเล่นได้แก๊งก็น่าจะเล่นได้ครับ
<laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยใจชื้นเลยสู้มากแล้วมีแผนหาคนเข้าแก๊งอยู่เรื่อยๆไหมคะ
มีมีครับอีกเนี่ยสองวันเดี๋ยวก็ไปขึ้นเดี๋ยวก็เจอกันที่สภาเนี่ยแหละครับ
โอ้ดีเลยครับ
ในสองวัน ใช่ครับ
มาเลยมาเลยอืม
ประมาณนี้ครับ
ได้ถ้าตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกที่จะเสนอแล้วก็ถ้ามีข้อเสนอเพิ่มเติมก็ยิงตรงหาเอด้าได้เลยนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมโทรไปเลยครับ
ได้ครับก็เรื่องที่รบกวนมีเท่านี้ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับคุยแบบ แบบสนิทเพื่อนๆเลยเลยได้ไหมแบบไม่ต้องแบบเหมือนต้าหนูเงี้ย มาดูเก่งๆไหมเวลาเราคุยกัน
<laughs> อ่าได้ดีไลน์ฟอร์ดได้ดี
ได้อย่างเงี้ยเลยครับได้เลยเอด้าสบายมากอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่า
พอดีทำงานนะคีบลูกนิดนึง
<laughs> ได้ครับได้ครับ
<laughs> ได้ครับเจอกันขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยไว้เจอ ครับเจอกันครับครับ
ขอบคุณนะครับตากล้อง
ครับ
ไอชื่อจุ๊บเหม่งครับตากล้อง
เฮ้ย
อุ้ย
ชื่อจุ๊บเหม่ง
เฮ้ยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
จู้เหม่งมีอะไร
โอ้ย
เจอกันครับไลฟอร์ด
ลืมเจอกันเจอกันครับ